อันน้องเทย่าก็ได้นะครับ
อยากได้เหมือนกันแหละแต่แม่ผมไปพร้อมฝนแล้ว
โอ้โห
แกคงกลัวเปียกกันเนาะจะว่าแกก็ไม่ได้ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะฝ่าบาทและก็พระพี่นางพระเจ้าค่ะ
พระน้องท่าน
เจริญสุขเถอะน้อง
วันนี้ทำไมมาขึ้นเฝ้าเสด็จพี่ หน้าตาไม่มีความทุกข์อยู่ในใจมีอะไรหรือเปล่าเหรอ
จะให้กระหม่อมฉันยิ้มแย้มแจ่มใสได้ยังไงเสด็จพี่ ไม่ว่ากระหม่อมฉันจะเดินไปไหนแต่ละครั้งแต่ละทีคนเมืองนี้ไม่รู้เป็นอะไรดูถูกถากถางเรียกไอ้เฉลยบ้างอีเฉลยบ้างแล้วอย่างเงี้ยฝ่าบาทจะให้กระหม่อมฉันมีความสุขได้ยังไงล่ะพุทธเจ้าค่ะ
ก็ใจเย็นก่อน
แสลง
และจะให้พี่ทำยังไง เจ้าถึงจะพอใจ บอกพี่มาสิ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าหม่อมฉันกับน้องพ้นจากคำว่าเฉลยก็จะไม่มีใครเรียกหม่อมฉัน ก็มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นแหละเพคะเจ้าพี่ ก็เพียงแค่ เจ้าพี่เนี่ย เซ็นมอบใบเวรเมืองคืนให้กับหม่อมฉัน หม่อมฉันก็จะพ้นจากคำว่าเฉลยแล้วพี่คะ
พระพี่นาง
พระน้องนา
มันจะมากเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเสด็จพี่หนักใจนะพุทธเจ้าค่ะ
จริงเหรอพี่แค่พูดมาอย่างนั้นพี่ไม่ต้องการ
สำหรับเรื่องนี้มันคือเรื่องใหญ่ พี่จะทำอะไรทันทีนะ พี่ก็ต้องปรึกษาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ให้เป็นที่เรียบร้อยซะก่อนมันตัดสินใจยากนะ
เจ้าพี่
มัน
เรื่องแค่นี้เจ้าพี่ต้องปรึกษาทหารชั้นผู้ใหญ่
มัน
เจ้าพี่เป็นผู้ปกครองเมืองยังไงเพคะ
ไม่ใช่พี่ให้ไม่ได้
ผมฉันขอแค่นี้เจ้าพี่ให้ไม่ได้ใช่ไหม
พี่อยากให้แต่
โอ๊ยอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่อยากให้ถ้าไม่อยากให้ผมจะไม่อยู่แล้วผมจะ
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
กลับเลยพระพี่นางกลับเถอะ
อยู่ไม่
ไม่เอาสิ
กลับเถอะ
พอแล้วโถแม่คุณนะเอางี้ใจเย็นไม่เอานะ ก็ได้ พี่ยอมยกให้ก็ได้เพื่อพระน้องนางคนเดียวพี่ทำไม่ได้
ขอเดชะเสด็จพี่กระหม่อมฉัน ได้เตรียมมาให้แล้วพระเจ้าค่ะ
เตรียมมาพร้อมเลยนะ
ละเวนเมือง คืนให้
พบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
อายคืนให้กับศรีวิกา บอกพระน้องอย่าราน จะคืนให้
ขอพระทัยเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
พระเอกก็เป็นรับบทเป็นองค์อนุราชเชษฐาพ่ออนุรักษ์ ยื้อแย่งเอกสารมาถือไว้เลยครับพี่น้อง เอาแล้วครับ
อนุรักษ์ เจ้ากำลังทำอะไร นี่มันใบเบนเมือง เจ้ากำลังจะคืนเขาหมายความว่าอย่างไง
ท่านพี่อนุราช กระหม่อมฉันทำอะไรท่านพี่ก็เห็นอยู่ อย่ามายุ่งเรื่องนี้ดีกว่า
จะเซ็นใบเบนเมืองคืนเขา พี่ถามเจ้าสักคำ เจ้าปรึกษาใครแล้วหรือยัง
กระหม่อมฉันปรึกษาเมียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะทำอะไรก็ปรึกษาเมีย
เพคะ
ปรึกษาพี่เมีย แล้วหัวงอกหัวดำในแผ่นดินเจ้าไปไว้ที่ไหน
ก็เอาไว้ที่เก่า
ใช่สิ พี่พอจะเข้าใจแล้ว ไอ้พี่นะมันนั่งทูล จะไปสู้อะไรกับไอ้พวกนอนทูลได้ล่ะ และอีนี่อายุมากด้วยน่าจะทูลเก่งน่าดู
จะลองไหมล่ะจะได้รู้
ไม่เอาพี่หวง
ฉันพูดเล่น
สิงห์คำลน
ว่าไง
เมื่อครั้งก่อนศึกสงครามเกิดขึ้น เจ้าแพ้ทัพ จนตกเป็นเมืองขึ้นของข้า
อันนี้ก็ถูก
แต่วันนี้บากหน้ามาขอใบเบนเมืองคืน ถือว่ากล้าดี เออ อยากได้มากเหรอ
ไม่อยากได้จะมาขอทำไมล่ะ
อ้าว ไม่มีปัญหา น้องให้แล้วพี่ไม่ให้มันจะน่าเกลียด
อืม
ถ้ามึงอยากได้ เอาไปกูยกให้
แค่นี้สิ้นเรื่องกัน
แล้วส่งคืนเอกสารครับพี่น้องเฮ้ย
ขอบใจ ฉันพี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ขอเดชะฝ่าบาท กระหม่อมฉันอยากจะรู้ ว่าแผ่นดินนี้ใครเป็นเจ้ากันแน่ ขนาดพระองค์ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ยังไม่มีใคร ที่จะให้ความเกรงใจเลยแม้แต่นิดเดียวขอเดชะ อย่าหาว่ากระหม่อมสอนถ้าพระองค์เป็นเจ้าและตัดสินใจอะไรไม่ได้ เอ้า ก็ให้เอ็ดถอยไร้การศึกษามานั่งบัลลังก์แทนแล้วกัน
มาไอ้เฉลย
ที่สร้างความโกรธองค์อนุราช
ว่าไง
มันจะมากเกินไปนะ
อนุรักษ์ ลงโทษผู้ผิด
น้องพี่เป็นอะไรกันหรือเปล่า สารแหน่
ทำไม เจ้าพี่ อนุราช
ฉันไม่ยอมฝ่าบาท
มาใช้อำนาจเกินไป
ฉันไม่ยอมนะพี่คะ
อนุรักษ์
ทั้งที่พี่ เป็นผู้ใหญ่ มาทำอะไร เพลินๆถึงจะเป็นพี่ ไม่มีสิทธิ์ มาแพร่งฤทธิ์แพร่งเดช มาทำการขอบเขต ที่มาก่อเหตุ ฉุกเฉิน
ทำเกินไป
ทำไมเจ้าพี่ อนุราช มาใช้อำนาจ ส่วนเกิน
ฉันไม่ยอมเลยค่ะ ทำแบบนี้ อยากเกลียดของฉันที่สุดเลยอะ
กระหม่อมฉันไม่ยอมนะฝ่าบาท
ไม่เอานะใจเย็นนะ เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
เขาเลี้ยงเราแบบนี้พี่นางจงหนีกลับเมือง
เดี๋ยว
จริงเหรอน้องพี่
พี่เขา อาฆาตแข็งเคือง
ไม่เอา
มาก่อเรื่องฉุกเฉินเอาพี่น้องจับ
เออ ร้องท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาอย่าไปไม่เอ
จับอยู่ไม่ได้แล้วจับ
โถ
เสด็จพี่
เรื่อง เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ ไม่เอานะอย่าดัดจริตมากกว่านี้เลยนะฝนยิ่งตกอยู่ เดี๋ยวพี่จัดการให้
เสด็จพี่ ถ้าอยากให้หม่อมฉันอยู่ต้องจัดการ
พระองค์ท่านใจเย็นเรื่องนี้ไม่มีปัญหา
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ท่านพี่อนุราช ท่านที่ทำแบบนี้มันทำเกินไป หม่อมฉันเป็นใคร ท่านพี่เป็นใครคนรู้ตัวดี
แต่พี่หวังดีกับเจ้า
แต่หม่อมฉันจะบอกอะไรให้ แผ่นดินนี้ ไอ้คนหน้าหนาเท่านั้น ที่มันอยู่ได้
อนุรักษ์
ส่วนคนหน้าบาง มันอยู่ไม่ได้
สิ้นคำนำรังแล้ว
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
จาก
หน้าหนาหรือบางก็ไม่รู้
สะใจเว้ย
โอ้โห ไอ้สองคนนั้นแอคใหญ่เลยครับโอ้โห เป็นโอกาส
ฟังเสียงก้อง น้องบัญชาเสมือนฟ้า ผ่ากลางสวง ต้องจากนคร ขอหลวง ไม่เหนียวหน่วงนานนานอันเลือดพี่
มัวแต่บีบน้ำตา
เลือดน้องเห็นที่จะต้องจืดจาง ผู้หญิงมาแทรกต้องแยกทางเขามองพี่อยากผิวเผิน
น่าสงสาร
เป็นห่วงแต่น้องสาวเดี๋ยวพี่ จะเข้าไปหา ไปบอกกับ ขัตติยา พี่จะไม่รอช้า นานเนิน พี่จะไม่กลับ มาเชียร์ เพราะเกลียดพวกอีเมียง รับเชิญ
อย่าไปกลัวมันน้อง
ส่งแขนสินะ เขาไล่อยู่เนี่ยเป็นกูกูไม่อยู่ให้อายคนหรอก
อยู่ไม่ได้
กูไปนานแล้ว
มึงเก่งมากเหรอฮะมึงเก่งมากไอ้ผิวนนท์
เฮ้ย
เฮ้ย ที่ผายแล้วบอกรักกูไปคนแรกเลย
ตั้งหลักก่อนพระเจ้าค่ะ
ยังไง มึงทำอะไรอยู่มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ กูจะบอกให้นะ เบล เวรกรรมมันมีจริง มึงทำแบบนี้ไม่กลัวบาปกลัวกรรมหรือไงวะ
ไม่ ถ้าผมกลัวเวรกรรมผมไม่เป็นโมงหรอกพี่และจำไว้ด้วยนะ นอกจากคาเฟอีนน่ะก็มีแต่ส้นตีนน่ะที่ทำให้กูตื่นตัว
จำไว้นะ กูจะบอกเมียมึงให้หมดทุกเรื่องเลย
อย่าเล่นนอกเรื่องเว้ย